เคล็ดลับการทำให้จิตใจสงบด้วยวิธีการธรรมชาติ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวิธีการทำให้จิตใจสงบด้วยวิธีธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายลดความเครียด และมีจิตใจที่สบายมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพายาหรือสิ่งกระตุ้นอื่น ๆ เลยไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง 1. การหายใจลึกๆ Deep Breathing การหายใจลึกๆ เป็นวิธีที่ง่าย และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการทำให้จิตใจสงบลองหาที่เงียบๆ นั่งหรือนอนลงแล้ว ค่อยๆ สูดหายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูกให้หน้าท้องขยายออกแล้วค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกทางปากวิธีนี้ช่วยให้ร่างกายและจิตใจกลับมาสู่ความสงบได้ง่ายๆ 2. การเดินเล่นในธรรมชาติ Nature Walk การออกไปเดินเล่นในสวนหรือป่าธรรมชาติ ช่วยให้เรารู้สึกสงบขึ้นอย่างมาก การอยู่ในธรรมชาติชมสีเขียวของต้นไม้ และฟังเสียงนกช่วยให้เราหลุดพ้นจากความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน และทำให้จิตใจของเราเบิกบานขึ้น 3. การทำสมาธิ Meditation การทำสมาธิช่วยสร้างสภาวะจิตใจที่มั่นคง และสงบเพียงแค่หลับตาและตั้งใจในการหายใจลองนับลมหายใจเข้าออกหรือโฟกัสที่เสียงรอบตัวเป็นวิธีที่ช่วยให้จิตใจเรานิ่ง และรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างลึกซึ้ง 4. การฝึกโยคะ โยคะ การฝึกโยคะไม่เพียงแค่ช่วยยืดกล้ามเนื้อ และเสริมสร้างความยืดหยุ่น แต่ยังช่วยทำให้จิตใจของเราสงบ ด้วยการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับลมหายใจเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีสมาธิและสงบมากขึ้น 5. ฟังเพลงที่สงบ Relaxing Music เพลงที่มีจังหวะช้าๆ หรือเสียงธรรมชาติ เช่นเสียงน้ำไหล หรือเสียงนกเป็นสิ่งที่ช่วยลดความเครียด และทำให้เรารู้สึกสงบลองเปิดเพลงเหล่านี้ฟังในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเครียดหรือก่อนนอนก็ได้ครับ 6. การจดบันทึก Journaling การจดบันทึกความรู้สึก และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันช่วยให้เราสามารถระบายความเครียด และความคิดต่างๆ ออกมาได้เป็นวิธีที่ทำให้จิตใจเราปลอดโปร่งมากขึ้นลองเขียนบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ หรือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในแต่ละวัน 7. การดื่มชาสมุนไพร Herbal Tea การดื่มชาสมุนไพร เช่นชาคาโมไมล์หรือชาเลมอนบาล์มช่วยให้จิตใจสงบ และรู้สึกผ่อนคลายชาเหล่านี้มีคุณสมบัติที่ช่วยลดความเครียด และช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังมองหาวิธีทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับ